สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้านาอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับพี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ วันนี้พี่เจมส์มีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะนะครับ ใครมองหารถ สี่สิบเจ็ด แรงอยู่ ไปใช้งานในนา ไปใช้งานในไร่นะครับ ไปใช้งานในสวนนะครับ คันนี้เช็คพร้อมใช้ให้คุณผู้ชม อ่า ยางก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมนะ ไม่ได้เลวร้ายคุณผู้ชมยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับฝากไว้แล้วเก็บสีให้ ตัวไหนไม่ดีทำให้คุณผู้ชมนะตัวนี้ก็มีนะคุณผู้ชมนะนะครับคันนี้ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด นะครับ อ่าสี่สูบอ่าสี่สูบคุณผู้ชมนะครับ คลัตช์เคิร์ดก็ จะมีร่องรอยการเปลี่ยนตามอายุนะคุณผู้ชมนะนะครับ ตามอายุนะครับ ฝั่งคนขับก็มีการเก็บงานให้คุณผู้ชม ให้มันน่าใช้นะคุณผู้ชม มาดูยางหลังกัน ยางหลังก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมนะยางหลังโอเคไม่ได้เลวร้ายคุณผู้ชมนะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับชุดท้ายก็จัดองค์ทรงเครื่องให้เรียบร้อยอันไหนไม่ดีเปลี่ยนโซ่คงโซ่ข้างคุณผู้ชมนะครับ เปลี่ยนให้คุณผู้ชมนะคันนี้ แอล สี่ เจ็ด ศูนย์แปด คันนี้มาดูยางฝั่งนี้กันคุณผู้ชมนะยางสวยๆนะครับฝั่งนี้นะครับเหมือนกันแหละยางอ่าสี่สิบเจ็ดแรงใครมองหาอยู่นะครับ ไปใช้งานในนาไปใช้งานในไร่ ไปใช้งานในสวนนะคุณผู้ชมนะครับ ปีห้าแปดนะคุณผู้ชมนะ ราคานะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใบดันนะครับ แล้วก็เป็นผานพวนห้าให้นะคุณผู้ชมนะ ไปแบบดันแบบเก็บงานสวยๆแบบนี้จัดองค์ทรงเครื่องให้เรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับ เบอร์โทรพี่เจมส์นะครับ ศูนย์แปดสาม นะครับ ห้าสามแปด แปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ พี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ add ไลน์ดูรถตัวจริง เบอร์พี่เจมส์เพิ่มไลน์ได้นะคุณผู้ชม มีหน้าร้านชัดเจนคุณผู้ชม ร้านตั้งอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคุณผู้ชมนะ ฝากคันนี้ด้วยนะครับ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด เอส พี สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์เป็นใบมีดดันดินหน้า แล้วก็เป็นผานพวนห้าให้ ขอบคุณ เอ้ย แล้วก็เป็นผานบุกเบิกให้ผานสี่นะคุณผู้ชมนะ ขอบคุณมากครับ